สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่อง tonnam I Love Squishy and Slime นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่สั่งมานั่นเองนี่นะคะ ร้านที่เราสั่งนะเราไปค้นหาใน ไอ จี นะ เขาขายถูกมากนะคะ
ครับ
นี่นะคะ ส่งมายันชื่อเรานะคะ นี่นะคะ เราไปเริ่มดูสกุชชี่กันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ อ่าคูมะนะคะคูมะอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้จักคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ แป๊บนึงนะ ปิดกล่องก่อน นี่นะคะ สโลนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะ นี่นะเนื้อดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมี มันไม่มีกลิ่นนะก็เป็นกลิ่นสกุชชี่ธรรมดา ไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ อ่า ปังปอนคูมะนะคะ สโลมากนะคะ นี่ก็เป็นแท็กนะ เป็นแท็กคูมะนะ นี่นะคะ และก็ลำดับลำดับสุดท้ายนะคะ แจนขาไก่อีลิก นะคะ เนื้อแบบมันอ่อนมาก นะคะ อ่าทำไมแขกรับเชิญไม่พูดอะไรบ้างเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ จากช่องพลอยไอเลิฟคุชชี่นะ ไปติดตามด้วย
เออช่องเดิมนะคะ คนเดิม ทุกคลิป บางคลิปนะ
อยู่ทุกคลิปแหละ แต่บางคลิปก็ไม่ได้พูด ด้วย บางคลิปก็เหมือน
เราขอบีบอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีใครว่าหรอกครับผม เพราะว่าอะไร
เป็นของเรา
ใช่
นี่นะ
บีบมันมากเดี๋ยวมันขาดนะคะ
เฮ้ยดูสิคะ ดูจุกมัน
อย่าไปบีบมัน อย่าไปแหกมันสิคะ เดี๋ยวมันก็ยิ่งอันนั้นเข้าไปใหญ่
จะทนุถนอมมันค่ะ จะไม่เอาเหมือนลูกพีชนะคะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ตื่นประมาณตีสี่นะคะ มาหยิบหยิบลูกหยิบเอ่อขาไก่อีลิกใส่กระเป๋า tonnam ค่ะ เอาไปโรงเรียนค่ะตำหนิแหกแน่เลยค่ะ
เพราะเพื่อนพี่ใช่ไหมคะ
เอาเพื่อนคุณละค่ะ ตั้งแต่ลูกพีแล้วใช่ไหม
นะคะ นี่นะคะก็เป็นสกุชชี่ทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ ชอบอันไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ